มีค่ะ
<laughs>
ไออันนี้จะเป็นช็อกโกแลตลาวา ที่ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อแล้วสามีก็ติดใจมากๆ เดี๋ยวมาชิมกันด้วยกันว่าเป็นยังไงวรุตาไม่เคยชิมแต่สามีเคยชิมแล้วเขาติดใจ เราจะมาทานคู่กับ น้ำชาสามีก็เป็นกาแฟมาทานด้วยกันค่ะโอ๊ย
Mm.
โอ๊ยครั้งแรกต้องลุ้น นุ่ม นะ So weich
Hätte sogar noch ein bisschen im Ofen sein können. Ein bisschen länger.
มันจะนุ่มและข้างล่างก็จะเป็นเหมือนกับ ลาวา
Mhm. Sehr lecker. Schöne flüssige Schokolade.
ใช่ข้างล่างคือมันเหมือนกับเป็นลาวาเลยอ่ะ มันนุ่มมาก แต่ก็อร่อยอร่อยนะ
Mhm. Ja, ja.
อันละ27 บาทวะวรุตาก็เลยซื้อมา2 ชิ้น Muss man langsam so genießen ทุย
Ja.
ไปดู
Klar.
มันนุ่ม คนแก่ก็ทานได้เด็กก็ทานดี
Schon geil, ne?
Aber bei mir ist noch warm.
Ja, bei mir auch, aber
Wo ist der Herz? Ist schon kaputt?
schon kaputt. Bleibt ein bisschen länger. Boah.
Ja.
Mhm.
ช็อกโกแลตตัวนี้จะต้อง อบมาก่อนนะคะ ประมาณสัก3 นาที Wie viele Minuten hast du gemacht?
2, 3 Minuten jetzt. Nicht so lange, ne?
คืออบเพื่อที่จะให้ช็อกโกแลตมันละลาย แฟนก็อบไปเมื่อกี้ประมาณ3 นาที
Das ist ein Genuss, ne?
อุ้ย หัวใจวรุตายังอยู่ แต่ของสามีหัวใจละลายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวต้อง genießen มุดมัน
Mhm.
So macht das.
Das ist schon Dream.
เออก็คือแบบ
Sweet Dream.
Sweet Dream ความฝันอันแสนหวาน
Mhm. Mhm.
แล้วก็เวลาทานอาหารแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมีชาด้วย ชาของวรุตานี่ก็จะเป็นชาผลไม้ ส่วนของสามีกาแฟ ง่ายๆกับอากาศไอ้ช่วงบ่ายๆด้วยกันนะคะ
Ja.
โอ้โห หมดเลยค่ะ
Ich würde es zwar auslecken, aber macht man jetzt nicht. Darf man nicht.
<laughs> นี่ ไม่เหลือเลยสามีบอกว่าถ้าไม่เกรงใจนี่ฉันจะไม่ให้เหลือสักหยดเลย
Ja, war lecker.
เนี่ย
Ja.
เราได้ขนมในวันคริสต์มาสของแม่ย่าฝากมาพร้อมกับลูกสาวมาให้ลูกชาย ซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่า Spekulatius เป็นขนมจะมีกินเฉพาะในช่วงวันเทศกาลวันคริสต์มาสเท่านั้นนะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้ก็เหมือนกับเอาแป้งคลุกน้ำตาลอะไรพวกนี้แล้วก็มาอบให้มันกรอบๆไว้กินคู่กับน้ำชาไว้กินคู่กับไวน์ร้อนอะไรประมาณนั้น ถ้าไปในเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ ร้านที่เขาขายไวน์ร้อนอยู่เขาก็จะมีตัวขนมตัวนี้ไว้ให้เราด้วยนะคะ กินฟรีค่ะ แต่ค่าไวน์แพงมากๆเลยค่ะ ขนมตัวนี้นะคะ ถ้าเราไปซื้อที่นู่นราคาจะอยู่ที่ประมาณสัก 30 กว่าบาทประมาณนั้นนะคะ Lecker Spekulatius
Ja, schmeckt auch gut.
แล้วกลิ่นของเขานี่นะคะ จะกลิ่นคล้ายกับตัวนี้เลย
Das ist gut.
ภาษาเยอรมันก็เรียกว่าซิม แต่บ้านเราเขาเรียกว่าอะไรเนาะไม่มั่นใจใครรู้ช่วยเขียนให้กับวารุตาทีนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้กับตัวนี้ ที่เราใช้ใส่ในเครื่องพะโล้ประมาณนั้นเลยค่ะ
Ja, du isst mal so, wird's kalt.
Guck du von mir
Mhm.
สามีจองของวารุตาถ้าเธอกินไม่หมดฉันขอ
Falls du es nicht schaffst, ne?
Musst du haben?
Nee, nee, iss mal.
Ne?
Nee, nee, iss mal.
สามีบอ กว่า
Möchte dir nichts wegnehmen. Ne?
หืม
Mhm. Na, ist noch.
เป็นช็อกโกแลตที่เหนียวแล้วก็นุ่ม ถ้าเราอยากจะทานเลยนะคะ เวลาไปซื้อเขาถามว่าจะอบให้ไหม ถ้าอบเราก็สามารถทานได้เลย แต่ถ้าอยากจะมาทานที่บ้านเราก็มาใส่ตู้เย็นเพราะตอนที่เราจะกินเราก็เข้าเตาอบแค่นั้นค่ะ ทานแบบร้อนๆช่วงอากาศแบบ เย็นๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ
Mhm.
แลกกันแลกกันเนาะ อร่อย Hast du gern gehört? อร่อย
Mhm. Wirklich lecker.
ไม่ใช่กาแฟ
Mal richtig hier. Die Ritzen mal sauber kratzen. Gründlich. Schade drum.
<laughs> สามีบอกว่าทำไมมันหมดไวจังขูดมันนี่เกลี้ยงเลยเธอ นี่ของวรุตานี่ของสามีของวรุตาเนี่ยเกลี้ยงกว่าของสามีค่ะ
Ja, das war wirklich ein Gaumenschmaus, ne?
Lecker lecker อันนี้จะเป็นชาผลไม้ ก็เป็น อากาศช่วงบ่ายๆกำลังง่วงๆก็มานั่งกินช็อกโกแลตพร้อมกับชาร้อนๆก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ ดี อีกวันหนึ่งนะคะ หอมมาก Aber riecht nach hier, ne?
Nach Zimt.
Nach Zimt, ne?
Ist Zimt drin. Hm. Schmeckt schon gut.
สมุนไพรสองตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบ มือไม้เย็นอะไรเงี้ยซื้อมาต้มเป็นน้ำเป็นชาดื่มได้เลยค่ะ ช่วยบำรุงสุขภาพมาก แล้วก็ ที่สำคัญช่วยในเรื่องของ เส้นเลือดตีบตันด้วยนะคะ เอามาตั้งแท่งแบบนี้แล้วเราก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไว้ในปาก พอเราเคี้ยวไปเราก็จะเริ่มแบบรู้สึกร้อน ก็จะทำให้เลือดลมของเราไหลเวียนดี
Zimt, eine Prise Salz, Kondensmilch, Butter und brauner Zucker.
Brown sugar bei so die so wie dies. ขนมตัวนี้ใช้น้ำตาล น้ำตาลไม่ใช่ทรายขาวนะคะ เป็นน้ำตาลสีนะน้ำตาลทรายสีน้ำตาล Wie viel hast noch vom Tee hier?
Ich guck mal. Sind noch andere Sachen drin.
Haben wir genug
Hm.
Tee, ne?
Ja.
อร่อย อร่อย ก็สำหรับวันนี้ เราทั้งคู่ก็ต้องขอตัวไปก่อน อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะ เพื่อนๆปากใต้ด้วยกันนะคะ รวมถึงทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศอะไรก็เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวอะไรพวกนี้สารพัดอย่าง เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวน้ำแล้ง หรืออะไรเงี้ย ก็อย่างไรก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอวรุตากับแฟนในคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับวรุตาในช่อง Facebook ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
Bye bye.
ย